สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อ สวัสดีคุณแม่ FC ทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็พบกับเราในช่องสีดอโพเงินนะครับผม วันนี้น้องโพนะครับผมกลายเป็นช้างป่าหนึ่งวันนะครับแม่ วันนี้ผูกโซ่ยาวกินสมุนไพรเลยนะครับผม อยู่บน ดอยเล็กๆนะครับผม อยู่บนเขาเล็กๆนะครับผม เฝ้าดูอาการนะครับผม เพราะว่าน้องโพเมื่อคืนนะครับผม กินดินนะครับผมแม่ๆก็เลยเฝ้าดูว่าน้องจะถ่าย ท้องหรือว่าจะ ท้องไม่ดีหรือว่ายังไงเนาะกินดินนี่นะครับผม เพราะว่ากินดินนี่ส่วนมากจะ ถ่ายท้องนะครับผม เพราะว่าปีหนึ่งน่าจะได้ถ่ายท้องครั้งหนึ่ง แต่ว่าน้องโพนี่ถ่ายแล้วนะครับผม ถ่ายเดือนกันยาแล้วก็เป็นแรงด้วยตอนที่ ช่วงเดือนกันยานะครับผม เป็นถึงอาทิตย์นะครับผม ถ้าน้องโพถ่ายท้องนี่ เดินลาก เท้าเลยนะครับผม ก็เลยเฝ้าดูอาการนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ผมคิดว่าน่าจะไม่ถ่ายใหญ่หรอกครับผม น่าจะ กินดินนะครับผม แล้วก็ ท้อง ไม่ดีอย่างนี้นะครับ ดูครับวันนี้กลายเป็นช้างป่าเลยนะครับผม กินยอดเพชร แล้วก็กิน สมุนไพรนะครับ แต่ว่าหญ้าถือว่าไม่หญ้าพริกไม่สวยเลยนะครับแม่ๆเพราะว่าเริ่มแห้งแล้งแล้วนะครับผม ช่วงเดือนที่เรามา ช่วงเดือนธันวาที่เรามาผูกอยู่ตรงนี้นี่ หญ้า งามนะครับผม แต่ตอนนี้ เริ่ม แห้งเฉาแล้วนะครับผม ดูครับ หญ้าก็ถือว่าแห้งแล้วนะครับผม เล่นดินแล้วนะครับ บรรยากาศร้อนๆนะครับผม วันนี้ก็พักช่วงเช้านะครับผม แต่เช้านิดหนึ่งเพราะอากาศร้อนนะครับผม เล่นดินนี่ให้เอาดินใส่หลังนี่หมายถึงว่า น้องจะได้ไม่ร้อนมากนะครับ เอาดินใส่หลัง ดูครับ ร่มก็ถือว่าดีอยู่นะครับในร่ม น้องโพนะครับผม ดูครับ เดือนธันวาเราก็มาปลูกอยู่ที่นี่ล้มต้นไม้สูง3ต้นเลยนะครับดู แต่ วันนี้สงสัยจะไม่ล้มแล้วถูกต้นใหญ่ๆนะครับผม น่าจะไม่ได้ ถ่ายใหญ่แล้วครับสงสัยจะกิน ดินแล้วก็ถ่ายธรรมชาตินี่แหละครับผมกินที่แก้ท้องไม่ดีบ้างนะครับผม วันนี้ก็เลยมาปลูกกินสมุนไพรนะครับผม ร้อนบ่ลาฮ้อนบ่ ขอบคุณนะครับแม่ๆที่ชมคลิปย้อนหลังให้น้องโพนะครับผม ขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับผม ทุกกำลังใจที่มีให้ทีมงานน้องโพทีมงานช้างวัฒนธรรมนะครับผม ยืนสักนิดเราก็จะพาน้องไปเล่นน้ำนะครับเพราะว่าอากาศร้อนต้อง เอาลงน้ำบ่อยๆนะครับแม่ๆ ก็ถ่ายเป็นธรรมชาตินะครับผมถ่ายก็ถือว่าเป็น ถ่ายธรรมชาตินะครับ 2-3 วันมานี้นะครับผม ไม่เหมือน ช้างที่จะถ่ายแบบถ่ายท้องใหญ่นะครับผม ขี้ ถ่ายน้องก็ละเอียดดีนะครับผม ก็น่าจะไม่เป็นอะไรนะครับแม่ๆ เพียงแต่ว่ากินดินท้อง ผุอย่างนี้เนาะครับเนาะ ดูครับโอ้ยร่มไม้ก็ ถือว่า พอได้นะครับพอได้ แต่ช่วงกลางวันนี้เราไม่ได้เข้าไปหาหญ้านะครับผมจะปล่อยให้น้องกิน หญ้าตามธรรมชาติอย่างนี้นะครับถึงจะ แห้งแต่น้องก็พอได้ทานนะครับแม่ ก็กินเครือบ้างนะครับผม กิน รากพริกด้วยนะครับผม วันนี้น้องโพเป็นช้างป่า1 วันนะครับผม ดูครับยกกิ่งไม้แล้ว นี่ร้องส่งเสียงอะไรครับ น้องโพส่งเสียงอะไร ท้ายคลิปนี้นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมฝากกดติดตามทางช่องสีดอโพเงินของเราด้วยนะครับ ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามนะครับวันนี้ก็กราบขอบพระคุณอย่างมากเลยนะครับผม ไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีนะครับ